ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM แปดสิบแปดจุดห้า และ ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสามค่ำ เดือนสาม เกิดเป็นแมว ทำไมนี่ ขี้เกียจหา เกิดเป็นหมา ทำไมนี่ ขี้เกียจหอน เกิดเป็นหมู ทำไมนี่ ขี้เกียจนอน เกิดเป็นหนอน ทำไมนี่ ขี้เกียจคลาน เกิดเป็นงู ทำไมนี่ ขี้เกียจเลื้อย เกิดเป็นเลื่อย ทำไมนี่ ไม่มีขวาน เกิดเป็นขุน ทำไมนี่ ไม่ขี้คาน เกิดเป็นห่าน ทำไมนี่ขี้เกียจฮ้อง เกิดเป็นพระ ทำไมนี่ดีแต่ขอ เกิดเป็นหมอ ทำไมนี่ ดีแต่ถอง เกิดเป็นครู ทำไมนี่ดีแต่ท่อง เกิดเป็นอ๋อง ทำไมนี่ดีแต่เอ่ย เจริญพรญาติโยม สาธุชน ทุกคนทุกท่าน ท่านเกิดเป็นอะไรกันบ้าง คำว่าเกิดที่ว่าเนี่ยเป็นนู่นเป็นนี่สัตว์หลายชนิดแล้วก็ บุคคลหลายอาชีพ ที่ยกตัวอย่าง ของหลวงพ่อพุทธทาส ก็คือหน้าที่นั่นเอง แต่ละคนแต่ละท่านก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปบ้าง เหมือนกันบ้าง บางคราวแม้จะเหมือนกันแต่ก็มีความแตกต่างกันในการทำหน้าที่ นะ เรามีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีอย่างถูกต้อง มีประโยชน์และก็มีความสุขในการทำหน้าที่ วันนี้เวลาก็มาถึงกึ่งกลางเดือนแล้ว แต่ว่าเดือนนี้ อาจจะหมดเร็วสักหน่อยท่านผู้ฟัง บางคนก็ ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ คนที่ชอบก็คือเพราะว่า เงินเดือนจะได้ออกเร็ว ใครทำงานราชการนี่จะชอบ หรือว่าทำงานบริษัท อาจจะชอบ ส่วนคนที่ ทำธุรกิจบางประเภทที่ต้องการ เรื่องของวันเวลาเยอะๆ อาจจะ มองว่ามันน้อยไปมันสั้นไป แต่นั่นก็เป็นเรื่องของเวลา ปฏิทินประเทศไทยนี่จำง่ายๆมีคมกับยนต์ คมนี่สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดวัน ยนต์นี่สามสิบวัน คมสามสิบเอ็ด ส่วนยนต์เอ้ยส่วนพันนี่ <laughs> ส่วนพันนี่มียี่สิบแปดกับยี่สิบเก้า เนี่ยปีนี้มียี่สิบแปดวัน แต่ว่าหน้าที่ก็มีทุกวัน วันนี้อาตมามีหน้าที่ก็ช่วง เพลวันนี้ไปกล่าวสัมโมทนีกถา กับคณะคุณครู ที่เดินทางมาจากโรงเรียนบ้านท่าแข มาทำบุญที่วัดประดูเรียง พูดถึงคุณครูก็มีหน้าที่ และหน้าที่ของครูนั้น นอกจากสอนหนังสือแล้ว ก็มีหน้าที่ในการ เป็นลูกก็ได้ เป็นภรรยาก็ได้เป็นสามีก็ได้ เป็น คนช่วยเหลือสังคมก็ได้จิตอาสาก็ได้ เนี่ยตอนเป็นนักเรียนเราก็มีหน้าที่เรียน พอเรียนจบเราเป็นครูก็มีหน้าที่สอน อะไรอย่างเนี้ย นึกถึงสมัยเรียนนะ นักเรียนแต่ละคนนี่อาจจะชอบแต่ละวันต่างกัน บางคนนี่ชอบวันจันทร์ คนที่ชอบไปโรงเรียนนะดีใจ นักเรียนพอถึงวันจันทร์ดีใจที่ชอบไปโรงเรียน บางคนก็ชอบวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นมีอะไรที่ประทับใจของแต่ละวัน ส่วนบางคนนี่ ชอบเพราะว่าแต่ละวันนั้นมีเมนูอาหาร ไม่เหมือนกัน บางทีก็ เป็นข้าวแกง ข้าวผัด หรือว่าผลไม้ <laughs> ขนมหวาน บางโรงเรียนนี่เขาแยกนะนะแต่ละวันนั้นเมนูอะไร นักเรียนก็จะ ติดใจในเรื่องของอาหารในการไปโรงเรียน หรือคุณครูเวลามาทำบุญที่วัด ก็ยกปิ่นโตสำรับกับข้าวมา คนโดยมากเวลาทำบุญนี่มักจะเลือกอาหารที่ตนชอบ อาจจะมีบ้างที่ ใส่ใจรายละเอียด ว่าหลวงพ่อหลวงตาหลวงพี่หลวงน้า วัดนั้นๆลูกเณร ชอบฉันอะไร อาจจะ ให้พระภิกษุสามเณรนั้นได้ พอใจในอาหารที่ตนนำไปถวาย แต่ แต่คนโดยมากนี่จะมักจะเลือกอาหารที่ตนตนชอบนะ ยกปิ่นโตหรือว่า สำรับกับข้าวไปทำบุญ นะนั่นก็เรื่องของหน้าที่เหมือนกัน หน้าที่ที่เราชอบทำแล้วทำไม่ชอบ <coughs> เอาอีก หน้าที่หนึ่ง วันนี้เดี๋ยวตอนเย็น คณะสงฆ์สามอำเภอ ควนขนุนศรีบรรพตป่าพยอม ก็มีหน้าที่ในการ เปียแชร์ อ๋อพระเปียแชร์กันเนอะ แชร์นี่เป็นแชร์มรณะ <laughs> ฟังแล้วอย่าตกใจญาติโยม คำว่าแชร์มรณะหมายถึงว่า ทำบุญนั่นเอง หรืออีกชื่อหนึ่งถ้าทางโลกนี่ก็เรียกว่าภาษีสังคม นึกออกไหมท่านผู้ฟัง เวลามี ญาติพี่น้องเสียชีวิต เพื่อนฝูงคนสนิทรู้จัก เพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่ที่เราไปร่วมบุญ ในงานบำเพ็ญกุศลศพ บางคนก็จะพูด เป็นประโยคว่าอ้าวต้องเสียภาษีสังคมกันแล้ว ถ้าไม่ทำมันก็กระไรกระไรอยู่ ภาษาบ้านเราว่าถ้าไม่ทำแล้วมันปล่อยโชว์ <laughs> มันต้องแสดงออกถึงน้ำใจ มีมากทำมากมีปานกลางทำปานกลางมีน้อยทำน้อย แต่ถ้าไม่ทำเลยไม่ดี เนี่ยอย่างงานนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกแล้ว จริงๆศรีบรรพตนี่น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ต่อเนื่องสามศพแล้ว แล้วก็ที่วัดไสประดู่นี่ต่อเนื่องซ้ำสองศพ จนวันนั้น ตอนที่ไป งานศพ ที่ <coughs> วัด ศรีสุคนธาวาสหรือหัดคุณนี่ พระอาจารย์พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอศรีบรรพต <coughs> ก็สนทนากับอาตมา อาตมาก็ถามท่านมา ต้องออกหนังสือไหมอาจารย์อ่านนี้ ท่านก็บอกว่า เออหรือว่าหนังสือไม่ต้องออกก็ได้นะ ก็ส่งในไลน์ก็ได้ ว่าเกรงใจปลาก็แล้ว แต่ว่าพอปรึกษา รองเจ้าหน้าอำเภอควนขนุน แล้วก็พระเถระรูปอื่น ท่านก็บอกว่า หนังสือนี่ควรจะออกนะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าบันทึก ลำดับ ของ งานที่เกิดขึ้นเพราะอย่างน้อยนี่ก็ได้รู้ว่า ในแต่ละปีนี่ วัดไหนมีการ สูญเสียหรือว่าพระมรณภาพ ส่วน เรื่องของปัจจัยเงินทองนั้น อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่ามีมากทำมาก มีปานกลางทำปานกลางมีน้อยมีน้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ กำลังศรัทธาหรือว่า น้ำจิตน้ำใจที่เรามีด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัย อย่าง ศพของพระภิกษุวันนี้ที่จะไปร่วมบำเพ็ญกุศล ด้วยกันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมก็คือ ท่านพระเกียรติศักดิ์ฉายากิตติโก สกุลของท่านคือจันทอง อายุหกสิบห้าปี แต่ว่าท่านบวชเมื่อมีอายุมากแล้วนะ เพิ่งบวชได้สองพรรษา แต่ก็เป็น <coughs> ญาติกับเจ้าอาวาส ญาติหรือน้องนะน้องชายใช่ไหม ที่วัดสายประดู ญาติโยมก็ที่อยู่ใกล้ๆถ้ามีน้ำจิตน้ำใจ ไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมก็ได้เย็นนี้ วันก่อนไม่ทราบใครนำ โอเลี้ยงมาถวายพระเป็นน้ำปานะ ก็ สวด เป็นเจ้าภาพสวดเสร็จกำลังจะเดินทางกลับ เขาก็นำมาถวาย เปิดขวานั่งฉันในรถ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย หวานแรงเยอะมือ <laughs> เพราะว่าปกตินี่ไม่ชอบหวานอยู่แล้วนะ เวลา มีโยมถวายหรือว่าญาติโยมที่สนิทกันก็จะรู้ว่าอาตมานี่ชอบฉันชาเขียว ก็จะถวายชาเขียวมัทฉะชาเขียว บอกว่าหวานน้อย พอบอกว่าหวานน้อยนี่ ทางร้านหรือว่าทางร้านสะดวกซื้อสะดวกซื้อบางทีเขาก็ เอามาหวานร้อย <laughs> ฟังผิดหรือเปล่า หวานน้อยนี่กับหวานมากเขาคือเป็นยังเต็มร้อยอยู่ ทีนี้ก็รู้แล้ว ต่อไปเวลามีโยมปวารณา หรือว่าบุคคลที่จะถวายน้ำปานะ ก็บอกว่าจืดมาเลย <laughs> นี่วันนั้นจำได้ที่วัด ไสประดู ก็โอเลี้ยงนี่หวานมาก วันนี้ถ้าเจออีกก็ ลดน้ำตาลหน่อยนะ ญาติโยม เพื่อสุขภาพของพระสงฆ์องค์เจ้า นะท่านจะได้อยู่ดูแลวัดไปนานๆไม่มรณภาพหมด แต่ พระอาจารย์พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์ หรือว่าอาจารย์เทียนที่ญาติโยมเรียกชื่อย่อๆท่าน ท่านพูดเล่นเหมือนกันนะพูดเล่นแบบที่จริงท่านก็เป็นคนที่ มีความร่าเริงอยู่ในจิตอยู่แล้ว เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงญาติโยมนิมนต์เยอะ ท่านก็พูดติดตลกว่า เออมรณภาพไอ้มดก็ดีเหมือนกันได้จบจบไปไม่ปักปกครองกันแล้วทีนี้ <laughs> ท่านพูดพูดหยอกยิ้มยิ้มนะ แต่ว่ามันคงแต่ว่าพระคุณเจ้านี่คงจะไม่มรณภาพหมดหรอก หรือว่ามีวัดไหนจ่อรอคิวอยู่บ้าง รูปในออดออดแอแออยู่บ้าง ที่เจ็บกายไม่บายที่กำลังอาพาธอยู่ ก็อย่าตกใจ <laughs> ยังไงก็ต้องไปกันทุกรูปทุกคนทุกนามหมดแล้วเพียงแต่ว่าใครจะไปก่อนไปหลัง นี่ญาติโยมก็แน่นอน แต่ละวัดแต่ละที่แต่ละบ้านแต่ละ ที่อยู่ <coughs> ก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย หรือว่าอายุไข นะ ก็ ขอให้ช่วยกันทำหน้าที่ นะทำให้ดีที่สุด นั่นเรื่องของ งานศพ พูดถึงการออกหนังสือของอาตมานี่วันก่อน ออกหนังสือรวดเดียวห้าฉบับ เนี่ยทำไมจึงออกรวดเดียวห้าฉบับ ก็เพราะว่าวันนั้นนี่ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูศาสนกิจจาธร ท่าน ได้เดินทางไปเป็นประธานสงฆ์ที่วัดศรีธรรมาราม หรือว่าวัดลิง ที่พนมวัง นะเมื่อ สามวันที่ผ่านมาเนี่ย วันมาฆบูชาเนี่ย เรามีงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยที่เจดีย์ ก็เลยนำหนังสือไปเซ็นทีเดียวห้าฉบับ ท่านก็พูดติดตลกอีกเหมือนกัน <laughs> ตอนนั้นมีเลขาบอยพระปลัดสุรชัยยืนอยู่ด้วย ก็มีพระภิกษุที่มาร่วมงาน อยู่ข้างๆหลวงพ่อพระครูศาสนกิจจาธรท่านก็เป็นคนที่ จิตใจเบิกบานไม่เครียดเหมือนกัน พูดติดตลก พออาตมา ยื่นแฟ้มเอกสาร หนังสือให้เซ็นห้าฉบับ เซ็นเสร็จ ท่านก็บอกว่า ค่า ทำงานหมายถึงค่าเดินทาง หรือเอกสารในการทำงานนี่เท่าไหร่ดี อาตมาก็บอกว่า หนึ่งพัน บาท <laughs> ท่านบอกว่าได้ นะท่านบอกได้ท่านก็ควักมาให้เลยแบงค์พัน แล้วท่านก็พูดกับพระรานนท์พระรานนท์เป็นรักษาการแทนเจ้าวาด วัดศรีธรรมารามอยู่ในขณะนี้ ท่านก็บอกว่านี่เห็นไหม ลายเซ็นของผมนี่ หมายถึงลายเซ็นของเจ้าหน้าอำเภอนี่ เซ็นแล้วยังต้องจ่ายตังค์อีก แต่ถ้าเป็นที่อื่นทางโลกหรือว่า บางที่ ลายเซ็นมีคุณค่า อาจจะขอผ่านโครงการผ่านงบประมาณ หรือว่าขอลายเซ็นเพื่อขอตำแหน่งเนี่ยอย่างน้อยต้องจ่าย ห้าพัน ท่านพูด <laughs> พูดหยอกกันนะอ่า อ้าว แล้วที่บอกว่า หนึ่งพัน นี่เอาไปไหนอาตมาก็ไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวอะไร ก็ให้ผู้ช่วยเลขาท่านไปทำงานต่อ นะเพราะต้องเดินทางไปหลายวัดท่านผู้ฟัง ก็ไปตั้งเจ็ดตำบล เจ็ดตำบลก็หลายวัดแล้วก็มันตั้ง ห้ารายการนะเนี่ย แล้วเรื่องอะไรที่เอาไปเซ็น เปิดเผยกับญาติโยมท่านผู้ฟังได้ไหมเปิดเผยได้ ไม่ได้เป็นความลับอะไร นะเรื่องแรกก็กล่าวไปแล้วเรื่องของงานศพพระ ฉบับที่สองนี่เป็นเรื่องของการ ประชุมคณะกรรมการสงฆ์ ประชุมไม่ไม่กี่ครั้งนะปีหนึ่งหนึ่งนี่ คาดว่าน่าจะไม่เกินห้าครั้งหรอกนะการประชุม และการประชุมมันแบ่งเป็น สองประเภท คือการประชุมคณะกรรมการสงฆ์ ก็มีเจ้าคณะตำบล และก็เจ้าคณะอำเภอเป็นกรรมการ ทีนี้การประชุมอีกอย่างหนึ่งก็คือการประชุมพระสังฆาธิการรวม ทั้งสามอำเภอ หรือบางครั้งถ้าประชุมใหญ่ก็รวมทั้งจังหวัด ระดับพระสังฆาธิการก็ทั้งหมดเลย พระที่เป็น เจ้าคณะพระสังฆาธิการไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสพระเลขานุการผู้ช่วยเจ้าอาวาส ก็ประชุมทั้งหมด แต่ครั้งนี้นี่ประชุมคณะกรรมการ รายละเอียดก็ หลักๆเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอรับพระราชทานแต่งตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์ประจำปีสองห้าหกแปด นะการประชุมก็จะมีขึ้น ต้นเดือนหน้า วันที่ห้ามีนาคม นะที่วัดศรีธรรมาราม นะแล้วก็อาจจะมี เรื่องอื่นๆด้วย เช่นว่า มอบหมายภาระหน้าที่ หรือท่านที่มีหน้าที่อยู่แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้น จะได้ชัดเจนว่า แต่ละรูปแต่ละท่านนั้นรับผิดชอบในส่วนไหน นะ โดยเฉพาะ <coughs> ทาง เจ้าหน้าอำเภอก็มีอาตมาเป็นเลขานุการแล้วก็มีผู้ช่วยอีกห้ารูป เช่นท่านอาจารย์พระปลัดสมคิด วัดภูเขาทอง พระบดิกานัสศักดิ์ครุโกวัด ควนพรีหรือวัดราชนุกูล พระสันติ จิตธรรมโม วัดพิกุลทองเออพูดถึงวัดพิกุลทอง วาระอื่นๆจะเพิ่มเรื่องนั้นเข้ามาหรือเปล่าเนาะ เรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาส ไม่ทราบเร่งไม่ต่อประชุมตัวนี้เรื่องอื่นๆ <laughs> วัดพิกุลทองแล้วก็ พระ บุญเลิศ พระบุญเลิศนี่ ตั้งหลังสุด ก็ที่วัดควนปริง นะออกก่อนพระบุญเลิศมีอีกรูปหนึ่งก็คือพระชาญชัย อภิปุณโญ ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดประดูเรียง นี่รูปนี้ก็มีความรู้ความสามารถเรื่องคอมพิวเตอร์ การ ทำรูปภาพพระได้เหมือนกัน นะ ส่วนพระบุญเลิศนี่ ก็อายุการภาษาก็พอสมควรแล้ว เป็น พระเถระผู้ใหญ่แล้ว สิบเจ็ดสิบแปดพรรษาแล้ว นะ อ้าวท่านผู้ฟังนั่นเรื่องของ การประชุม ต่อไปเรื่องของอะไรอีกอะ เรื่องของการขออนุญาตใช้สถานที่เรื่องของการ กราบนิมนต์รองเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานการประชุม นะ แล้วเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของการขอข้อมูลพระภิกษุสงฆ์อันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด จะลงพื้นที่ ในวันที่สิบสองเดือนหน้า สิบสองมีนาคมที่วัดลานแซะ นะญาติโยม เตรียมตัวไว้ได้นะ ถ้าต้องการร่วมบุญนี่ อาจจะไปร่วมถวายภัตตาหารเพลหรือน้ำปานะ ตามกำลังศรัทธา จำได้ไหมแต่ลุงกวาง บอกว่าถ้ามาลันใจในชอบเก่งส้มหลอกอ <laughs> นะแต่อีกหลายวัน นะเอาตามสะดวกนะบางยุทางท่านอาจจะลืมก็ได้ นะมันมีเวลาอีกหลายวัน เอาวันนี้พูดถึงธรรมะสักหน่อย นะไม่หน่อยนะเอาตามเวลาของรายการ พูดถึงเรื่องอะไรดี เวลาชีวิตนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไม่รอใคร ให้พร้อมก่อน อะไรจะเกิดมันก็เกิด ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เหมือนที่บอกว่าเรามีหน้าที่อะไรก็ ทำหน้าที่ให้ดี ไม่ละเลยไม่ทอดทิ้งหน้าที่ไม่นิ่งดูดาย ทำไปตามกำลังความสามารถ แล้ว ผลนั้นจะมีทั้งด้านลบและด้านบวก ก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ อยู่กันไป กับสิ่งนั้น และใช้ธรรมะเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจเวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็ แก้คิด แก้ไข เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้านี่จำไม่ลืมเลย พระองค์เคยตรัสเอาไว้ว่า เวลามีปัญหาเกิดขึ้นนี่ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้คำว่าค่อยๆนี่แหละสำคัญ ค่อยๆของท่านนั้นคือความไม่ประมาท แล้วจะไม่ผิดพลาด ทำได้ถูกต้อง เพราะทุกอย่างนั้น เหมือนบอกว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยจริงๆแม้แต่ร่างกายของเรานี่ประชุมรวมกันเป็นธาตุ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่ ถ้าเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งมีความผิดพลาดแปรปรวน เราก็เจ็บไข้ไม่สบาย เวลาแก้ไขก็แก้ไขให้ถูกจุดถูกโรค ก็จะทรงธาตุขันธ์นี้เอาไว้ ในการทำหน้าที่ต่อๆไป หน้าที่นั้นก็มีประโยชน์ทั้งนั้น ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์ตนก็คือเช่นการศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติ หรือประกอบขวนขวายสร้างความดีบุญกุศล ประโยชน์ผู้อื่นก็ เกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้จะตายทั้งทีฝากดีเอาไว้ จะฝากดีไว้ในศาสนาหรือว่าฝากดีไว้กับประเทศชาติบ้านเมือง ก็ตามแต่หน้าที่ สำคัญก็คือเวลา อย่าให้ผ่านไปเปล่า ดังมีบาลีที่บอกว่าอโมคังทิวสังกยิรา อัปเปนะพหุเกนวา แต่ละวันนี้อย่าให้ผ่านไปเปล่า ต้องได้อะไรบ้าง นะคำว่าได้อะไรบ้างหมายถึงสิ่งดีๆท่านผู้ฟัง เพราะสังขารร่างกายของเรานั้นมันแก่มันเสื่อมลงไปตลอดเวลา ดูคนใกล้ๆก็ได้ คนในบ้านในครอบครัวก็ได้ พ่อแม่ปู่ตาย่ายายนี่ เห็นไหมเริ่มฝุดผมหอกฟันหัก เดิน ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง ชั้นใดก็ชั้นนั้น เราเองได้ร่างกายมาจากพ่อแม่บุพการี เราเห็นความแก่ของท่านความเสื่อมของท่านความเจ็บปวดของท่าน ชั้นใดก็ชั้นนั้นน้อมมันถูกที่กายของเรา โอ้นี่ เรามาจากท่านนี่ท่านเป็นอย่างนั้นนี่ใน อนาคตข้างหน้าเราก็จะเป็นเหมือนกับท่าน เหมือน ผู้เฒ่ามีแก่เหมือนบุคคลในบ้านที่เราเห็น หรือบุคคลที่รู้จัก นั่นคือความเสื่อม กายมันเสื่อมแต่ใจสามารถไม่เสื่อมได้นะ นะ เพราะใจนั้นมันไม่ใช่กาย กายนั้นมันเป็นความเสื่อมของธาตุอย่างที่บอกธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม แต่จิตใจนั้น มันไม่มีความแก่นะ และจิตใจก็ไม่มีเพศด้วย บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ บางท่านนี่ที่ศึกษาธรรมฟังธรรมปฏิบัติธรรมอาจจะรู้แล้ว จิตนี้ไม่มีเพศนะ แต่จิตมันเปลี่ยนไปตามภพภูมิหรือบุญกุศล ถ้าไปเกิดในร่างสัตว์ ก็เป็นสัตว์จะเพศผู้เพศเมียก็สุดแท้ ไปเกิดเป็นเทวดา เป็นเทพบุตรก็ เหมือน ไป ไปอยู่ในร่างของผู้ชาย เป็นเทพธิดาก็ร่างผู้หญิง แต่จิตนั้นก็ดวงเดิมดวงเดียว ไม่มีเพศ ไม่แก่ด้วย นะ เราสามารถฝึกจิต ให้มีความโปร่งใสได้ตลอดเวลาไม่ว่าท่านจะมีอายุเท่าไหร่ คือประการแรกฝึกให้มีความปราโมทย์ คือความร่าเริงเบิกบานใจ นะคนที่ เจริญเมตตาบ่อยๆมีบุญกุศลมากนี่ปราโมทย์มันเกิดง่าย ปีติ ความอิ่มใจความอิ่มใจโดยมากจะเกิดจากความประสบความสำเร็จ หรือความยินดีในความสำเร็จ ทั้งของตนเองและ ผู้อื่น ที่เรายินดีเราก็จะมีความอิ่มใจ เช่นที่ยกตัวอย่างบ่อยๆพ่อแม่ที่มีลูกดี มักจะอิ่มใจพอใจภูมิใจเช่น ลูกเรียนดีเรียนเก่ง ลูกได้รับใบประกาศต่างๆพ่อแม่จะปีติอิ่มใจ ลูกเป็นนักกีฬาได้รับเหรียญทองเหรียญเงิน หรือได้รับได้รับรางวัลชมเชย พ่อแม่ก็อิ่มใจพอใจ บุคคลต่างๆชื่นชมลูกตนให้ฟังเราก็อิ่มใจ เนี่ยพอใจ สั่งสมบ่อยๆปัสสัทธิ คือความผ่อนคลายจิตใจ ไม่เครียดไม่คลุ้ม หลวงพ่อพุทธทาสใช้คำหนึ่งบอกว่าการปฏิบัติธรรมนี่ต้องไม่เคร่งครัดแบบเคร่งเครียด เคร่งได้แต่ว่าอย่าเครียด คำว่าเคร่งคือทำมันถูกต้องมีความจริงจังตั้งใจ แต่ไม่ทำไปด้วยความเครียดเนี่ยปัสสัทธิเนี่ย ให้มีความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนญาติโยมมีความตึงนะ บางคนบอกตึงต้นคอเรียกล้านมาบีบบีบคอที่ ไม่ใช่ไม่ใช่บีบคอ นวดคอที่เรียกหลานมานวดคอให้ผ่อนคลาย นะ สมัยก่อนนี่อาตมายังทันอยู่ ผู้ใหญ่ส่วนมากนี่จะเรียกเด็กมามาเหยียบหลัง <laughs> นอนให้เหยียบ <laughs> พอเหยียบเสร็จก็ให้เบียร์กินดมละ บาทตรงบาทห้าบาทสิบบาทก็ก็ว่ากันไป อันนั้นผ่อนคลายร่างกาย แต่จิตใจนี่สามารถผ่อนคลายโดยการไม่ยึด ในสิ่งที่มาทำให้กลุ้มไม่เครียด เนี่ยปัสสัทธิ เป็นเรื่องของสุขภาพจิต ส่วนเรื่องของความสุขนี่ตรงตัวแล้วนะความสุขก็คือความสบายใจ เบิกบานใจ และประการสุดท้ายจิตที่เราฝึกได้คือสมาธิ สำคัญมาก สมาธิอาจจะเรียกว่าสำคัญสูงสุดก็ได้ในการทำจิต ให้บรรลุถึงสภาวะต่างๆสูงสุดไปถึงนิพพานเลยสมาธิ ประกอบด้วยปัญญา มีจิตใจแน่วแน่ อยู่กับสิ่งที่เป็นบุญกุศล นะท่านผู้ฟังอันนี้ก็ สิ่งที่เราควรจะบำเพ็ญให้มีในทุกๆวัน นี่แหละที่บอกว่า เราอาจจะไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองข้าวของอะไร ในแต่ละวัน แต่ว่าจิตใจเราสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดเวลาทุกเวลานาทีทุกขณะขณะขณะ ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนนี่ทำจิตให้เป็นกุศลได้หมดเลย นั่นวัง ทำหน้าที่ของตนให้ดี ทั้งหน้าที่ลูกหน้าที่พ่อแม่หน้าที่ครูอาจารย์ หน้าที่พระสงฆ์องค์เจ้า หน้าที่พลเมือง และหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ หน้าที่ของเพื่อนกับเพื่อน เพื่อนนี่กว้างมากนะ เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เหมือนบทเมตตาที่เรา เจริญกันอยู่ในทุกๆวัน เอาล่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เวลาของร่างเอ้ยขอไป เวลาของรายการ <coughs> ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ พลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอเทวดาผู้มเหสักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเล็งเห็นเป็นพยาน และท่านประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองใน พระพุทธศาสนา คิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัยขอให้สิ่งนั้นจงประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายดีสุขภาพจิตสดชื่นแจ่มใส มีกัลยาณมิตรที่ดี พบกันในครั้ง วันพรุ่งนี้ เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM แปดสิบแปดจุดห้า และ ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสามค่ำ เดือนสาม เกิดเป็นแมว ทำไมนี่ ขี้เกียจหา เกิดเป็นหมา ทำไมนี่